คะ พร้อมไหมไลฟ์สดพร้อมไหม รอไลฟ์สดแป๊บนึงนะลูก
เอาผู้ดังค่ะขอบคุณเรา ค่ะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปนะหนึ่งสองสาม
โอเคเรียบร้อยค่ะแก้มบุ๋มเอ้ยไม่ใช่น้องมุกดาค่ะพร้อมไหม เอาพวกเธอพร้อมไหมอ่ะมา
ค่ะ
เอามุกดาจ๋าวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เป็นวาเลนไทน์แบบใดคะแบบหวานไหมหรือ
แบบใด
เป็นวาเลนไทน์แบบใดก็เป็นวาเลนไทน์ที่ไปพักผ่อนต่างจังหวัด
ว่าแบบ
อืม
ค่ะพอดีแบบบังเอิญได้ไปต่างจังหวัดพอดีก็เลยอยู่ยาวแล้วก็กลับมา
อืม happy แค่ไหนวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ก็ happy ดีค่ะ happy มีความสุขอยู่ทะเลมองฟ้ามองอากาศ
<laughs>
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบว่าวาเลนไทน์ที่เรา in love ไหมคะ
ก็เป็นวาเลนไทน์ที่ดีค่ะโอ้ in love ขนาดนั้นเลยเหรอก็ถือว่าเป็นวาเลนไทน์ที่มีความสุขค่ะ
อืม อืม
ใช่
กับคนที่อยู่ในข่าวใช่ไหมคะคุณกลัวไหมคะ
กับคนที่อยู่ในข่าว
รู้ไหมว่าตอนนี้แบบว่ามีข่าวว่าเรากำลังแบบว่าคบ ใครอยู่ ไฮโซ
ไฮโซท่านหนึ่ง
อ่า ถ้ามีแบบพูดคุยมีทำความรู้จักอะไรกันแบบเนี้ยณตอนนี้มุกก็มีคุยอยู่บ้างค่ะใช่แต่ว่า
อืม เป็นเป็นคนเดียวกับที่ไปวาเลนไทน์เลยไหม
คนเดียวกับที่ไปคือจริงๆต้องบอกว่าคือทริปนั้นน่ะค่ะเราไม่ได้ไปกันเราไปกันหลายคนมากมันไม่ใช่แบบเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็แบบเออเที่ยวพักผ่อนแล้วก็แบบไปทั้ง
<laughs> เออ
group เลย
อืม
ใช่ค่ะมันไม่ได้แบบโอ้ไปกัน2คนหรือว่าอะไรแบบนั้นใช่
อืม อย่างคนตอนนี้คนเขาก็ไปหาภาพอ๋ออย่างไฮโซท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาปะติดปะต่อกับเรื่องราวแบบว่าเออเป็น ความสัมพันธ์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็รู้จักกันมาสักพักแล้วค่ะด้วยแบบกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะก็ไม่แปลกที่แบบทุกคนจะเห็นภาพออกมา
จริงๆคนนี้คือสถานะคือ
ใช่ สถานะตเป็นเพื่อนกันค่ะก็แบบเออคุยกันรู้จักกันค่ะ
อืม
ใช่ พูดชื่อเลยได้ไหม
<laughs> เออ
อะไรนะคะ
สามารถพูดชื่อเลยได้ไหมแบบว่าพี่ที่เขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนูก็ไม่รู้พี่ๆแล้วค่ะ
<laughs>
อา
เออ
ใช่
อ่า
อ๋อคุณสิทธิ์ใช่ใช่ค่ะเขาชื่อสิทธิ์ใช่ค่ะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็สนิทกันประมาณหนึ่งค่ะ
อืม อืมเขาจีบเราไหมครับหรือว่า
ถามว่ามีการคุยไหมมีการคุยกันค่ะแบบก็เขาเรียกว่าอะไรก็ค่อยๆศึกษากันไปค่ะแต่ว่าไม่ได้อยากให้แบบต้องโฟกัสว่าแบบเออเราเป็นอะไรกันหรือว่าสถานะตอนนี้มันเป็นยังไงเพราะว่ามันก็เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่
อืม อืม
ความรู้จักกัน
ใช่ค่ะทำความรู้จักอย่างนั้นดีกว่า
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมเพราะว่าแบบเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยคนก็แคปภาพ
จริงๆก็ไม่ได้ปิดนะคะก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราไปไหนก็ตามเราไปแบบเป็นกลุ่มใหญ่อยู่แล้วคือเราก็ไม่ได้ปิดแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเปิดอะไรมากอย่างนั้นเราก็อยากแบบชิลๆเรื่อยๆไม่อยากจะต้องแบบโฟกัสว่ามันจะต้องเป็นยังไง
อืม
สักเท่าไรค่ะในณตอนนี้เพราะว่าก็
อืม
เปิดตัวก็แฟนๆก็ค่อนข้างจะฮือฮาใช่ไหมทีนี้เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะแบบ
ยัง
กับเออ
ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
<laughs> กับเศรษฐีหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆนะคะทุกคนเราก็ยังแบบเป็นเพื่อนกันเราก็ทำความรู้จักกันอย่างที่บอกก็ยังไม่อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสไป ไกลหรือมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าความสัมพันธ์ก็กำลังดีค่ะเป็นแบบเป็นอะไรที่ดี
เขาน่ารักยังไงบ้าง
ก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีค่ะเป็นคนที่แบบทำให้เราสบายใจ
อืม
กลัวพอเราแบบว่าออกมาพูดถึงอะไรเงี้ยจะยิ่งทำให้หลายคนแบบโฟกัสมากขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ คือ มุกก็พูดบอกประมาณหนึ่งเท่าที่มุกรู้สึกว่ามันก็กำลังดีอะไรอย่างเงี้ยคือมุกก็ไม่อยากให้พอทุกคนแบบ ได้ยินปุ๊บอะเอาไปคิดต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็จะเครียดกันเปล่าๆตัวมุกก็ไม่ได้อยากจะรีบไม่ได้อยากจะอะไรกับณตอนนี้มากเราก็ยังมีงานที่แบบต้องโฟกัสด้วยเราก็เลยแบบอยากชิลมากๆอยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
อืมจริงๆเราศึกษากันมานานหรือยังที่แบบว่า
ก็สักพักหนึ่งค่ะสักพักหนึ่งใช่
คุยกัน อืมแต่ก็ยังไม่เรียกว่าแฟน
ยังยังค่ะเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
<laughs> เมื่อไหร่นะหลายๆคนแบบ
คือให้เป็นแบบว่าในแบบเวอร์ชันแบบคนพิเศษได้หรือยัง
เออ
แบบสนิทมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าสนิทมากกว่าคนอื่นใช่ค่ะ
อืม
พี่ๆอย่ากดดันหนูได้ไหมคะหนูเขิน
<laughs> เป็นเรื่องราวดีๆไงเป็นเรื่องราวดี
<chuckles> ใช่ๆมันก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบเฮ้ยต้องโฟกัสว่ามันจะเป็นยังไงอยากแบบค่อยๆเป็นค่อยไปมากกว่า
ๆอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มุกก็มีแบบ ผลงานหนังกับละครที่ก็ยังแบบโฟกัสแบบจริงๆจังๆอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อะอย่างล่าสุดก็คือพี่เข้มก็คือพูดชัดเจนเลยว่าแบบว่าเป็นอิสระ
อืมค่ะ
เลยคนก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่า ตามตามกันไปอะไรอย่างเงี้ยเออเรามองยังไงบ้าง
อืมตามๆกันไป
ตามๆกันไปก็อย่างที่บอกค่ะว่าคือเราก็โตมาด้วยกันเนาะคือแบบเวลาเรามีอะไรนู่นนี่นั่นเราก็ปรึกษากันตลอดอยู่แล้วไม่ว่าคือตอนนี้เราก็เป็นอิสระทั้งคู่ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากรอติดตามถ้ามีโอกาส
อืม อืม เขาได้มา
ใช่
ถามอะไรเราก่อนที่แบบว่าเขาจะตัดสินใจไหมพี่
คือทั้งมุกทั้งเข้มทั้งพี่หนิงอะค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่บางคนที่แบบเราสนิทด้วยอะไรเงี้ยคือเรามีการคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะว่าเออแนวโน้มมันจะเป็นยังไงแล้ว
อืม
passion ของเข้มทั้งของมุก
อืม
มันเป็นยังไงสุดท้ายทุกคนก็ให้เขาเรียกว่าอะไรให้แสดงความคิดเห็นให้แต่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจก็คือเราเอง
ตกใจไหมพอเขามาประกาศแบบอุ๊ย อิสระเหมือนเราเลย
คือณวันที่เราพูดคุยกันน่ะเราก็รู้ประมาณหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าในวันที่ชัวร์ที่เขาจะพูดอะเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้เราก็รู้พร้อมทุกคน
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อโอเค
อืมหลังจากนี้โอกาสงานคู่ก็จะเยอะขึ้นได้เลย
เข้าใจได้ ก็ผู้จัดคนไหนนะคะ
<laughs>
ว่างก็เอ๊ยไม่ใช่ว่างมีผลงานนะคะแล้วหนูกับเข้มว่างค่ะ
สนใจ วาง
ก็คือจริงๆก็ยังรับคู่กันได้
รับคู่กันได้ค่ะเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าหนูกับเข้มก็โตมาด้วยกันคือเราจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการถ่ายแบบถ่าย MV หรืออะไรก็ได้ที่มันอาจจะไม่ใช่ project ที่มันยาว
อืม
project เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังอยู่คู่กันอย่างไปวัดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังเจอหน้ากันตลอด
คือไม่ได้อยู่กันคนละเวแล้วอะไรอย่างเงี้ย่
ไม ค่ะเราก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่เราแค่แบบอาจจะเจอกันแล้วไม่ได้ลงรูปหรือว่าแบบอาจจะไม่ได้อัปเดตแต่ถามว่าชีวิตพวกเรายังคุยกันอยู่ตลอดไหมอะพวกเราก็ยังคุยกันแล้ว
อืม อืม
support กันเสมอในทุกๆเรื่องค่ะ
แฟนๆมุกเข้มก็แบบกังวลเพราะว่าบางบ้านก็แบบ
อืม
ยุติชั่วคราวอะเนาะ
อืม คือไม่อยากให้ทุกคนต้องกังวลค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่มุกพูดไปแรกๆแล้วว่าแบบเข้มมุกคือไม่มีทางหายไปไหนแน่นอนเพราะว่า
แม้เราจะเป็น หวานใจอะไรก็ไม่หายไปไหนแน่นอน
คืออย่างที่มุกบอกค่ะมุกโฟกัสว่าคือมุกกับเข้มอะเราเป็น partner ที่ดีต่อกันมากแล้วเรา support กันในทุกๆเรื่องให้มันไปในทิศทางที่ดีฉะนั้นมุกก็แบบอยากให้แบบเป็นกำลังใจให้เราสองคนใน way ของผลงานที่เรามีคู่กันจริงๆ support กันจริงๆ happy กับตรงนี้เพราะว่ายังไงในอนาคตตัวมุกก็อาจจะต้อง มีเล่นกับคนอื่นบ้างมีเจออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆบ้างตัวเข้มก็เหมือนกันก็ต้องเจอคู่คนอื่นหรืออะไรก็ตามก็อยากให้ทุกๆคน support กันค่ะเพราะว่าในอนาคตยังไงสักวันหนึ่งเราสองคนก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ